เดี๋ยวผมจะไป test ให้ดูว่าการที่เราสเปรย์กับไม่สเปรย์เนี่ยผลที่ได้มันแตกต่างกันยังไง เพื่อนๆเคยได้ยินการสเปรย์น้ำลงไปในเมล็ดกาแฟก่อนจะบดไหมครับผมว่าเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นนะเพื่อนๆรู้ไหมครับว่ามันมีเหตุผลมาจากอะไรและมันมีตัวแปรที่เป็นโคตรจะวิทยาศาสตร์มีงานวิจัยรองรับวันนี้นะครับผมจะมาอธิบายในเกี่ยวกับเรื่องนี้ในคลิปนี้กันครับ สาเหตุที่เขาสเปรย์ลงไปเนี่ยก็เพื่อว่าจะลดไฟฟ้าสถิตนั่นเองนะครับเวลาที่เราบดกาแฟเนาะเมล็ดกาแฟของเราเนี่ยมันจะมีความชื้นความแห้งที่ค่อนข้างจะแห้งมากๆนะครับเราเอามาคั่วเข้าไปอีกทำให้มันแห้งลงไปอีกเวลาที่มันสัมผัสกับเครื่องบดของเราเนี่ยมันจะเป็นโลหะแน่นอนไม่ว่าจะเป็นเคลือบด้วยสารนู้นสารนี้หรือว่าจะเป็นสแตนเลสเป็นไทเทเนียมเป็นพลาสติกอะไรก็ตามแต่เนี่ยสิ่งเหล่านี้นะครับล้วนจะทำให้เกิดไฟฟ้าสถิตเกิดขึ้นได้ในเมล็ดกาแฟของเรานะครับนั่นมันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้พวก dosing cup ของเราเนี่ยมันจะมีการกระจุยกระจายของเมล็ดกาแฟของเราไปทั่วนะครับพอมันเกิดไฟฟ้าสถิตปุ๊บไอตัวผงกาแฟที่ออกมานะครับมันจะมีขั้วบวกขั้วลบที่ไม่เหมือนกันนะครับแล้วมันก็จะปลิวไปติดตามโลหะต่างๆที่มันจะมีแบบเป็นขั้วอยู่ตรงนั้นเนาะซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องของความแบบไม่ค่อยจะ satisfy ความต้องการของเราเท่าไหร่เพราะว่าเรามีบาร์กาแฟของเราเนาะเราก็อยากจะให้บาร์กาแฟของเราเนี่ยมันสะอาดเอี่ยมเหมือนเดิมเหมือนที่เราแบบทำความสะอาดมันเป็นอย่างดีเลยแต่คราวนี้เนี่ยไอการสเปรย์น้ำลงไปเนี่ยทุกคนมันก็มีข้อถกเถียงนะครับก็คือว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็สงสัยกันว่าการสเปรย์น้ำลงไปเนี่ยมันทำให้เครื่องของเราเนี่ยมันมีความเสียหายเกิดขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าอย่าลืมว่าข้างในเนี่ยมันเป็นโลหะทั้งดุ้นนะครับยิ่งไปกว่านั้นก็คือเฟืองบดของเราซึ่งที่เราซื้อมาเนี่ยราคาแพงๆถ้าเราฉีดสเปรย์น้ำลงไปเนี่ยมันช่วยเรื่องลดไฟฟ้าสถิตแหละแต่ว่ามันจะทำให้เครื่องเราเสียหายด้วยหรือเปล่าพอมาถึงคลิปของผมในครั้งนี้นะครับผมได้ไอเดียการทำคลิปนี้เนี่ยมาจากคุณ James Hoffmann นะครับซึ่งเป็น influ ด้าน coffee คือคุณ James Hoffmann เนี่ยเขาดันได้ไปอ่าน paper หนึ่งนะครับของนักวิจัยท่านหนึ่งเป็นศาสตราจารย์ด้านวิทยาศาสตร์อยู่มหาลัยแห่งหนึ่งเขาเนี่ยได้ทำการวิจัยเกี่ยวกับไฟฟ้าสถิตที่มันเกิดขึ้นในเมล็ดกาแฟระหว่างที่เราบดโดยในงานวิจัยนี้ให้ผลที่น่าสนใจมากๆเลยทุกคนสเปรย์ไปเนี่ยมันลดไฟฟ้าสถิตพอลดไฟฟ้าสถิตแล้วเนี่ยสิ่งที่เราไม่คาดฝันก็คือว่ามันส่งผลทำให้ extraction time หรือระยะเวลาในการไหลของกาแฟเนี่ยแตกต่างกันด้วยทุกคนซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่แบบมันน่าสนใจมากระยะเวลาในการไหลของน้ำกาแฟเนี่ยมันแตกต่างกันแน่นอนว่ารสชาติมันก็น่าจะแตกต่างกันใช่ไหมทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยผมก็เลยจะมาทำ test ให้ทุกคนดูนะครับว่าระหว่างเมล็ดกาแฟที่มันฉีดสเปรย์เข้าไปกับเมล็ดกาแฟที่มันไม่ได้ฉีดสเปรย์เข้าไปเนี่ยผลที่ได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการไหลเรื่องของไฟฟ้าสถิตและในเรื่องของรสชาติมันให้ผลที่แตกต่างกันยังไงผมจะขอเข้าช่วงในเรื่องของ technical term กันนิดนึงอันนี้อาจจะวงเล็บไว้ว่า geek only ก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าไม่สนใจเรื่องนี้ก็ข้ามไปเลยข้ามไปดูในส่วนอื่นได้เลยตอนที่ผม test เลยก็ได้แต่ผมอยากจะอธิบายนิดนึงว่าสาเหตุที่ทำให้ระยะเวลาในการสกัดของเราเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปก่อนและหลังการฉีดสเปรย์น้ำเนี่ยเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวผมขออธิบายก่อนละกันนะครับคืออันนี้เป็นหน้างานวิจัยที่ทุกคนสามารถไปเปิดดูได้เนาะคุณ James Hoffmann เนี่ยเขาก็ทิ้งลิงก์ของงานวิจัยตัวนี้ไว้ในคลิปของเขาแล้วตัว วิดีโอของเขาก็คือตัวนี้เลย Science Discover What We All Miss นะครับ More Than An Anti-Static Hack นะครับก็คือนอกจากที่เรา hack ในเรื่องของการฉีดสเปรย์น้ำเข้าไปเนี่ยมันมีเรื่องเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์อยู่ในนั้นอีก ตรง description เนาะเพื่อนๆมันก็จะมีตัว paper direct link อยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถไปเปิดหาดูได้ งานวิจัยตัวนี้นะครับเขาก็ทดลองโดยการที่เอาเครื่องบดซึ่งเป็นตัว Mahlkönig นะครับซึ่งเป็นแบรนด์ที่แบบใช้กันอย่างแพร่หลาย แล้วก็มีประสิทธิภาพที่ดีมากเนาะแล้วก็มาบดเมล็ดกาแฟ แล้วก็เอาตัวไฟฟ้าชาร์จมาชาร์จทางด้านซ้ายกับด้านขวาเนาะทางด้านซ้ายก็อาจจะเป็นแบบขั้วบวกคนด้านซ้ายเป็นขั้วลบใช่ไหมเวลาเราบดกาแฟลงมาไอ้ตัวผงกาแฟถ้าสมมติมันเกิดไฟฟ้าสถิตเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะมีทั้งเมล็ดกาแฟที่เป็นขั้วบวกกับขั้วลบกระจุยออกมา คราวนี้พอเราเอาตัวชาร์จเนี่ยไปกั้นไว้ซ้ายขวา มันก็ทำให้เมล็ดกาแฟที่ขั้วบวกวิ่งไปหาขั้วลบขั้วลบวิ่งไปหาขั้วบวกนั่นเองเขาก็พลอตออกมาเป็นกราฟทุกคน การที่เราบดเมล็ดกาแฟเนี่ยมันส่งผลทำให้ distribution หรือว่าการกระจายตัวของขั้วบวกขั้วลบคือไฟฟ้าสถิตที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีมากน้อยปานกลางขนาดไหนนะครับจากกราฟนี้เนาะทุกคน อันนี้เพื่อนๆอาจจะเห็นไม่ชัดแต่ไม่เป็นไรนะแต่กราฟมันบอกว่าคือมัน random มากทุกคนมันไม่สามารถที่จะบอกได้เลยว่าเมล็ดกาแฟตัวนี้ถ้าบดออกมาแล้ว แล้วจะได้ขั้วบวกเยอะกว่าขั้วลบเยอะกว่า หรือเป็นกลางเยอะกว่าอะไรเงี้ยสิ่งที่น่าสงสัยและน่าแปลกใจมากๆ ก็คือมาอยู่ที่ตรงที่กราฟตัวนี้ครับทุกคน มันจะเป็นพลอตกราฟระหว่างตัว extraction นะครับตัว TDS กับระยะเวลาของ flow rate ของตัว espresso ที่วิ่งไหล puck screen ออกมานะครับผลปรากฏว่าการที่เรา add water เข้าไปนะครับทำให้เปอร์เซ็นต์ extraction หรือเปอร์เซ็นต์ TDS เนี่ยมันสูงกว่าที่ระยะเวลาที่เท่ากันทุกคนอีกอย่างในเรื่องของ flow rate ที่มันไหลออกมาจาก portafilter นะครับจะเห็นว่าเวลาที่เราสเปรย์น้ำเข้าไปในเมล็ดกาแฟก่อนที่จะบดออกมาเนี่ยระยะเวลาในการสกัดเนี่ยเราได้ระยะเวลามากขึ้นนะครับทั้งนี้เป็นเพราะอะไรนะครับคืออันเนี้ยการวิเคราะห์แบบนี้มันเป็นวิธีแบบเหมือนกับพยายามค้นหาความจริงเนาะว่ามันจริง ๆ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นอะไร แต่ว่านักวิจัยเนี่ยเขาก็ตั้งสมมติฐานขึ้นมาทุกคนว่ามันเกิดจากอะไร คราวนี้เนี่ยผมพยายามอธิบายไว้ในโน้ตของผมตรงนี้นะครับโอเคทุกคนผมจะชี้ด้วยปากกาสีแดงนะ เวลาที่เราชงกาแฟขึ้นมาใช่ไหมเราก็จะมีการบดใช่ไหมและผงกาแฟเนี่ยมันก็จะอยู่ใน portafilter ใช่ไหมครับเวลาที่เราใส่ใน portafilter เนี่ยนะครับผมก็ยกตัวอย่างเป็นไอตัว portafilter แบบซ้ายกับขวาของผมทางด้านซ้ายก็จะเป็น poor นะ poor ก็คือแบบห่วยไม่ดีแย่ ก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเรากระจายสัดส่วนของเมล็ดกาแฟหรือผงบดได้เป็นอย่างดี คือเรียบเนียนสนิททุกผงเนี่ยมีความละเอียดเท่ากันอันนี้คือ perfect ใช่ป่ะแต่ว่าความเป็นจริงแล้วมันทำไม่ได้หรอกนะทุกคนคือเวลานั้นมัน perfect เนี่ย bed มันจะเรียบแล้วก็ทุกๆอย่างเนี่ยมันเรียงตัวอย่างสวยงามใช่ไหมครับเวลาที่เราปล่อยน้ำเข้ามาที่ด้านบนของ portafilter เนี่ยแล้วเวลามันไหลลงมาเนี่ยมันก็จะไหลอย่างค่อนข้างจะเขาเรียกว่ายูนิฟอร์มเนาะหลายๆสาเหตุหลาย ๆ ครั้งที่เราชงกาแฟมันจะมีการกระจุยการ leak เวลาที่เราชงกาแฟใช่ไหมสาเหตุนั้นน่ะมันก็เกิดมาจากการที่ผงกาแฟของเราครับมันจัดเรียงตัวแบบไม่ยูนิฟอร์มมันไม่สม่ำเสมอกันอ่ะมันอาจจะมีเม็ดใหญ่บ้างเม็ดเล็กบ้าง tamp เอียงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะส่งผลให้เวลาที่เราชงกาแฟแล้วน้ำมัน leak คราวนี้เนี่ยเวลาที่เกิดการ leak ขึ้นเนี่ยมันเกิดจากยังไงนะทุกคนก็ให้ทุกคนมาดูที่ตรงนี้นะน้ำเนี่ยเวลาที่เราปล่อย ออกมานะครับด้วยความที่มันมีทั้งเม็ดใหญ่เม็ดเล็กผสมรวมกันนะครับเวลาน้ำที่มันไหลเนี่ยในช่องทางที่มันไหลง่ายที่สุดพอเวลาน้ำไหลเยอะเนี่ยตรงนี้น้ำก็จะออกมาเยอะมากเลยแต่ในทางกลับกันนะครับในส่วนที่มันเป็นช่องว่างที่มันแคบๆที่ไหลออกมาได้ยากน้ำมันก็จะออกมาน้อยเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะเป็นหยดเล็กๆออกมาเท่านั้นเองเวลาอะไรที่น้ำมันแบบไหลแรงจนเกินไปมันก็เกิดอาการ leak ขึ้นมานั่นเองมาพูดถึงเรื่องของไฟฟ้าสถิตกันบ้างนะครับในงานวิจัยนี้เขาตั้งสมมติฐานว่าการที่ไฟฟ้าสถิตเนี่ยมาส่งผลต่อการสกัดเนี่ยเป็นเพราะว่า1คือเวลาที่ตัวไฟฟ้าสถิตเกิดขึ้นนะครับเวลามีผงเมล็ดใหญ่เมล็ดเล็กที่มันมีไฟฟ้าสถิตเป็นชาร์จที่แตกต่างกันอาจจะเป็นขั้วบวกบ้างขั้วลบบ้างอะไรเงี้ยนะเวลาอะไรก็ตามที่มันมีก้อนใหญ่และอาจจะเป็นขั้วตรงข้ามกันอย่างเช่น สมมุติว่าก้อนใหญ่ในที่นี้ผมสมมุติว่าก้อนใหญ่เนี่ยเป็นขั้วบวกใช่ไหมแล้วผงเล็กๆเนี่ยเป็นขั้วลบเวลาที่เราใส่เข้าไปใน portafilter เนี่ยมันก็เกิดการว่าไอ้ตัวก้อนใหญ่ๆนี่แหละมันจะดูดไอ้ตัวผงตัวเล็กๆที่เป็นขั้วลบเนี่ยมาจับกันอยู่รอบๆตัวมันนะครับทำให้เกิดเป็นเหมือนกับก้อนใหญ่ๆที่เกิดจากการดูดติดของไฟฟ้าสถิตซึ่งสิ่งเหล่านี้เราไม่สามารถแก้ไขได้หลังจากที่เราบดไปแล้วใช่ไหมทุกคนเพราะว่ามันถูกดูดไปแล้วเราไม่สามารถผสมน้ำเข้าไปหลังจากเราบดออกมาแล้วด้วยความที่มันเกิดเอฟเฟกต์เหล่านี้มันทำให้กระจายตัวของเมล็ดกาแฟใน portafilter ของเราเนี่ยมันไม่สม่ำเสมอมันก็เลยทำให้เกิดช่องว่างบ้างช่องแคบบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำให้น้ำที่ไหลออกมาเนี่ยมันไหลแบบมีส่วนที่ leak ออกมาแล้วก็มีส่วนที่ไหลช้าๆซึ่งสิ่งเหล่านี้เองนะครับทำให้การสกัดของเราเนี่ยมันเป็นไปได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็จะได้การสกัดที่น้อยแล้วก็ความเร็วในการไหลของกาแฟก็จะสูงมากเพราะว่ามันมีช่องว่างที่มันไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นนั่นเองนะหลังจากที่เราสเปรย์น้ำเข้าไปในเมล็ดกาแฟของเราแล้วเนี่ยพอเราบดออกมาเนี่ยไอ้ประจุตรงนี้แหละครับที่มันหายไปพอประจุตรงนี้หายไปเนี่ยก็กลายเป็นว่าผงกาแฟของเราเนี่ยมันสามารถเรียงตัวกันได้แบบยูนิฟอร์มมากขึ้นก็คือเรียงตัวกันอย่างสม่ำเสมอมากขึ้นนะครับทำให้น้ำที่ไหลผ่าน base กาแฟของเราเนี่ยมันถูก extract ได้อย่างดีนะครับแล้วก็อาจจะส่งผลต่อรสชาติกาแฟของเราก็เป็นไปได้นะครับโอเคอันนี้ก็คืออธิบายในเรื่องของ technical term เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไป test ให้ดูว่าการที่เราสเปรย์กับไม่สเปรย์เนี่ยผลที่ได้มันแตกต่างกันยังไง ก็จะมาทำการทดลองให้ดูนะครับ วันนี้เราก็จะ setting ของเราเนี่ยก็จะเป็น Flair Espresso เครื่องบดก็จะเป็น DF64V เฟือง SSP Multi Purpose เบอร์บดเนี่ยเราก็ใช้เบอร์บดเดียวกัน ก็คือไม่เปลี่ยนเบอร์บดเนาะจะดูว่าระยะเวลาในการสกัดเนี่ยมันแตกต่างกันตามกันที่งานวิจัยเขา suggest ไหม โดยโดสกาแฟของเราในวันนี้นะครับก็ใช้ 18 กรัมเป็นเอสเปรสโซ่มาตรฐานปกติ แล้วก็เราชงออกมาให้ได้ประมาณ 36 กรัมยิวนะครับก็คือเป็นเอสเปรสโซ่ตามมาตรฐานคือ 1 ต่อ 2 คราวนี้เมล็ดกาแฟที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นตัวโคลัมเบียซานวินเซนต์ Washed Process นะครับtaste note เนี่ยจะเป็น floral red fruit molasses tangerine orange แล้วก็มี dried strawberry อะไรประมาณนี้ ที่ผมเลือกตัวนี้เนื่องจากว่าไม่อยากให้รสชาติมันค่อนข้างจะหนักจนเกินไปเวลามันหนักเกินไปเนี่ยเราจะสัมผัสเรื่องของรสชาติที่แตกต่างกันไปมันจะยากนิดนึง ก็เลยอยากจะให้กาแฟมันอยู่ในระดับแบบกลางๆ มี floral มี flavor นิดนึง แล้วก็มีความ dark ของกาแฟ balance อยู่อะไรเงี้ยนะเดี๋ยวมาเริ่มชงกาแฟกันเลยดีกว่านะครับขออนุญาตต้มน้ำก่อน เวลาสเปรย์ครับจริงๆแล้วมันควรจะมีแบบ chamber หรืออะไรสักอย่างที่มันผิวหน้าค่อนข้างกว้างเวลาเราสเปรย์เข้าไปเนี่ยมันจะได้แบบโดนเมล็ดกาแฟทั่วถึงเนาะแล้วก็สเปรย์ตามงานวิจัยเนี่ยเขาแนะนำให้สเปรย์ลงไปประมาณ 0.3 กรัมวัดไม่ได้หรอกทุกคนก็เขาให้สเปรย์ประมาณสัก 3-4 ฟึดนะครับผมขอสเปรย์ไปที่3 ฟึดพอดีแล้วกันนะครับสเปรย์แบบนี้ไปเลย3 ฟึดแล้วแล้วก็พอสเปรย์ไปเนี่ยก็คือเขาจะให้แบบเหมือนมันผสมกันนิดนึงนะครับแล้วก็เขย่านิดนึง พอเขย่าเรียบร้อยแล้วก็พร้อมบดนะครับเดี๋ยวไปบดกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวกาแฟที่ไม่ได้สเปรย์น้ำกันก่อนนะครับอันนี้เป็นกาแฟที่ไม่ได้สเปรย์น้ำนะรอบนี้ผมใช้ตัวหมุนเนี่ยอยู่ที่ 1,800 เลยนะก็คือสูงสุดที่เครื่องทำได้เลยนะครับเนื่องจากว่าอยากจะให้มันเกิดไฟฟ้าสถิตแบบสุดๆอะเท่าที่เครื่องมันทำได้เลยอยากจะให้มันเห็นผลที่ค่อนข้างชัดเจนเนาะก็เดี๋ยวลองบดกัน ให้ดูว่ามันติดแก้วมากขนาดไหนนะครับทุกคนก็มันก็จะมีทั้งส่วนที่เป็นไฟฟ้าสถิตด้วยนะแล้วก็มีทั้งส่วนที่มันแบบกระจุยกระจายติดข้างแก้วอะไรเงี้ยนะครับ โอเคถัดไปอันนี้ผมคลีนใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็จะเทตัวเมล็ดกาแฟที่ฉีดน้ำลงไปแล้วนะครับ ผลที่ได้ค่อนข้างชัดเจนนะว่าลดไฟฟ้าสถิตได้จริงๆนะทุกคนก็ อันนี้ผมให้ดูก็จะเห็นว่า ไม่มีผงติดอะไรเยอะเลยนะครับข้างในนะมันก็ยังเป็นแบบค่อนข้างจะสะอาดกว่าอันเมื่อกี้คือสกปรกกว่าเยอะนะครับข้างๆแล้วก็รวมถึงตัวเครื่องบดของเราด้วยนะสรุปว่าการที่เราใช้การสเปรย์น้ำเนี่ยมาช่วยได้จริงๆนะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มชงกันเลยนะครับก็กาแฟของเราจะเริ่มจากตัวที่ไม่ได้ใส่สเปรย์น้ำก่อนนะทุกคนชงเป็น1:2 เหมือนช็อตเอสเปรสโซ่ทั่วๆไปนะครับแล้วก็จับหยุดเวลาที่ระยะเวลา 1:2 ที่36 กรัมได้กี่วินาทีเพื่อมาทดสอบว่าเอ้ยมันได้ระยะเวลานานขึ้นจริงหรือเปล่าผมจะขอ pre-infuse ประมาณ10 วินาทีละกันนะครับหลังจากนั้นเนี่ย10 วินาทีเนี่ยจะเริ่มจับเวลาก็ต่อเมื่อน้ำกาแฟหยดถึงแก้มกาแฟเป็นหยดแรกนะครับแล้วถึงจะเริ่มจับมาเริ่มกันเลย ชึบ โอเคถึงแล้วเริ่มจับเวลา โอเคคราวนี้ผมไปต่อเลยนะครับที่9 บาร์นะ คือจริงๆผมกดต่อไปเลยนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วผมกดหยุดเวลาที่36 กรัมพอดีเพื่อความสะดวกสบายในการเคลียร์หน้างานตรงนี้นะครับก็เพื่อนๆจะเห็นว่ามีอาการ leak อยู่เครื่องชั่งผมก็ได้เปื้อนไปแล้วนะครับแล้วก็มีกระจุยกระจายมาข้างๆด้วยเดี๋ยวเราไปชงกันที่ตัวกาแฟที่เราแบบสเปรย์น้ำไปดูบ้างว่าผลที่ได้มันจะแตกต่างกันไหมแต่ว่าตัวแรกอยู่ที่ 28.8 วินาทีนะครับประมาณนี้ น้ำหยดแรกลงมาแล้ว10 วินาทีนะครับหลังจากน้ำหยดแรกลงมา รู้สึกอันนี้จะไหลเร็วกว่าเยอะเลยแฮะ กลายเป็นว่าเราได้เวลาสกัดที่ค่อนข้างจะเร็วกว่ารอบแรกแฮะ ผลตรงข้ามกับของคุณ James Hoffmann นะครับ เราได้แค่ 21 วิเองทุกคน ไม่ถึง 28 ด้วยซ้ำไป แต่ว่าเรื่อง leak นั้นเฮ้ยอันนี้เรื่อง leak ดีขึ้นนะครับ นี่จะให้ดูสีเอสเปรสโซ่ อันนี้คือแก้วที่ชงจากการที่ไม่ได้สเปรย์น้ำนะทุกคน อันนี้คือแก้วที่สเปรย์น้ำไปแล้ว ปรากฏว่าอันนี้คือสีแบบอ่อนอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ส่วนอันนี้เนี่ยเรียกว่าเข้มมากเลย เพราะว่าจริงๆ อันเนี้ยมันยัง under อยู่นิดๆนะ เดี๋ยวผมอาจจะลองทำซ้ำอีกทีนึง รอบนี้ขออนุญาตเริ่มใหม่เป็น round 2 นะครับ จะขอ test เพื่อความมั่นใจอีกทีหนึ่งก็คือว่าเราขอเปลี่ยนเมล็ดกาแฟด้วยหนึ่งเมล็ดกาแฟที่ผมชงเมื่อสักครู่นี้มันเป็นเมล็ดกาแฟที่ค่อนข้างเก่าแล้วอายุประมาณ 1 เดือนแล้วหลังจากวันคั่วเนาะแต่ว่าไอ้ตัวนี้นะครับอายุประมาณแค่ประมาณ 2 สัปดาห์เท่านั้นเองหลังจากการคั่วเนาะมันน่าจะมีเรื่องของเอฟเฟกในเรื่องของการที่ว่ามัน under มัน over อะไรอย่างนี้ด้วยเกี่ยวกับเมล็ดกาแฟที่เก่าแล้วใหม่ด้วยอะไรเงี้ยนะครับเป็นปังขอน anaerobic process อันนี้เป็นแบบไม่ได้สเปรย์น้ำนะเหมือนเดิมนะครับ pre-infuse เริ่มเวลานับจากหยดแรกอ้าวลงแล้ว นับไป 10 วินาทีโอเคอันนี้ดูทรงแล้วน่าจะพอดีพอดีไม่เยอะไม่น้อยไป รอบที่แล้วเหมือนจะ under ไปเยอะพอสมควร โอ้โห leak กระจุยเลยอันนี้ 37.29 วินาทีนะครับ แต่อันนี้ leak เยอะมาก อันนี้คืออันที่ไม่ได้สเปรย์น้ำอ่ะดูเวลาประมาณนี้ อาจจะมีคลาดเคลื่อนนิดหน่อยนะ นี่เป็นเมล็ดกาแฟที่สเปรย์น้ำไปแล้วนะครับเหมือนเดิม Pre-infuse โอ้โห อันนี้เรียกได้ว่าชัดเจนมาก เมื่อกี้ 37 ใช่ไหม อันนี้ผมว่ามี 40 ว่ะ โอเค ชงออกมาแล้วได้ที่ 41 วินาทีคุณพระช่วย โอ้โห นี่นะครับ 41 วินาทีจริงๆ อันนี้นี่ก็คือตามที่งานวิจัยบอกเลย แสดงว่าเฮ้ยอายุของเมล็ดกาแฟมีผลจริงๆล่ะสิ ก็โอเค อันนั้นเป็นอีกปัจจัยหนึ่ง อันนี้เราจะมาทดสอบสมมติฐานของทางผู้วิจัยกันก่อนนะครับ แต่อันนี้ไม่ leak เลย อันนี้ไม่ leak เลยทุกคน อันที่สเปรย์น้ำไปไม่ leak เลยทุกคน อันนี้เป็นแก้วเอสเปรสโซ่จากการที่ไม่ได้ฉีดน้ำสเปรย์นะ อันนี้เป็นสเปรย์แล้ว ผมว่าทางไม่ได้ฉีดน้ำมันจะเข้มๆนิดนึงนะ ทั้งที่เวลาน้อยกว่านะ แต่อันนี้สีอาจจะอ่อนนิดนึง แต่ว่าฉีดน้ำนะ ระยะเวลาการสกัดเพิ่มมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาชงเป็นอเมริกาโน่กันดีกว่าว่ารสชาติจะเป็นยังไง เรามาชิมกันนะครับจากเอสเปรสโซ่คือต้องบอกเพื่อนๆว่าแก้วแรกอะที่เราทำแล้วมันไม่ได้ตามที่งานวิจัยใช่ปะผมก็เฮ้ยมันอาจจะมี error อะไรบางอย่างที่มันอาจจะไม่ได้เป็นเกี่ยวกับผลด้านนี้โดยตรง อาจจะเป็นเพราะเมล็ดกาแฟ ผมก็เลยจะไม่ขอชิมตัวอันนั้นละกันนะครับ แต่ว่าอันนั้นก็ถือว่าเราทดไว้ในใจว่าตัวระยะเวลาในการคั่วเนี่ยหลังจากการคั่วมันระยะเวลานานแล้วมันส่งผลต่อเรื่องไฟฟ้าสถิตด้วยนะครับไอเรื่องของไฟฟ้าสถิตตรงนี้ก่อน อันนี้ก็คือให้ผลที่ตรงตามงานวิจัยที่เขาบอกไว้ แก้วนี้ก็จะเป็นแก้วที่ไม่ได้สเปรย์น้ำส่วนแก้วนี้เป็นสเปรย์น้ำขอชิมเป็นอเมริกาโน่ร้อนก่อนนะครับ อันนี้จะค่อนข้างไปทางแบบสว่างๆนิดนึงต้องบอกว่ากาแฟตัวนี้ค่อนข้างสว่างอยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งว่าไอ้ตัวข้างๆเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะ มา ถือว่ารสชาติอันนี้อเมริกาโน่ร้อนนะผมว่าค่อนข้างจะแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดแต่ว่ามันต้องแตกต่างอยู่แล้วเพราะว่าเวลาสกัดอ่ะมันเพิ่มขึ้นใช่ปะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็มีรสชาติมี body ที่แบบเข้มข้นมากๆนะครับแล้วก็มีความ acidity ที่แบบว่าชนกันพอดีพอดีแต่ว่าตัวนี้จะออกสไตล์แบบสว่าง body น้อยนะครับแล้วก็มีความสดชื่นมีความ refreshing มากกว่าสำหรับตัวนี้คือจะบาง acidity ก็มีไหมถามว่ามีไหมก็มีนะแต่ตัวนี้ก็จะแบบเนื้อขึ้นมากรดก็เท่ากันพอดีแต่ตัวนี้จะกรดจะนำแล้วก็ body จะตามมาก็เป็นอะไรที่คาดหวังได้จากการที่สกัดช็อตที่ระยะเวลาไม่เท่ากันอยู่แล้ว มาเดี๋ยวมาชิมอันที่มันแบบว่าไม่ได้ใส่ไม่ได้สเปรย์น้ำมันก่อนนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง ก็คล้ายๆกับร้อนนะครับคือใสๆ refreshing ค่อนข้างจะรุนแรงกว่าต้องบอกว่ากาแฟตัวนี้จริงๆแล้วมีความเป็น body ที่ดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นกาแฟไทยนะแล้วก็มีความเปรี้ยวที่โอเคลงตัวแล้วตามสไตล์ของกาแฟไทยนะครับแต่ว่ามันจะมีกลิ่นเรื่องของขนุนมาด้วยอันนี้นะครับเป็น anaerobic ของไทยเราก็อร่อยดีไปที่สเปรย์น้ำแล้วรสชาติเป็นไง อันนี้คำแรกสดไปเลยว่ารู้สึกว่า texture มันทึบกว่าชัดเจนนะครับก็คือมีความหนักแน่นของ body เพิ่มขึ้นมาส่วนความเปรี้ยวเนี่ยก็คืออยู่ใกล้ๆกันแหละผมว่าความเปรี้ยวแต่ว่าพอดีว่าไอ้ body เนี่ยมันขยับขึ้นมานะครับมันทำให้เสริมกันและกันแล้วก็กลายเป็นว่ามีเนื้อมีนวลมีความเปรี้ยวมีความ body อยู่ในแก้วเดียวกันอะไรประมาณนี้ก็โอเคค่อนข้างเคลียร์แสดงว่าการที่เราสเปรย์น้ำเข้าไปในตัวเมล็ดกาแฟก่อนที่จะบดเนี่ยมันช่วย1คือเรื่องไฟฟ้าสถิตได้จริงๆ2มันสามารถเพิ่มเวลา extraction time รวมถึงเปอร์เซ็นต์ extraction หรือ PDS เนี่ยได้จริงๆตามที่งานวิจัยกล่าวไว้นะครับแต่ว่าทั้งนี้เองเนี่ยความแตกต่างกันระหว่างสเปรย์น้ำกับไม่สเปรย์น้ำกับ vary ของเครื่องบดแต่ละประเภทอันนี้ก็ยังเป็นความลับอยู่รวมถึงเมื่อกี้เองที่เราเผชิญต่อหน้าต่อตาที่เราทำเลยก็คือว่าเมล็ดกาแฟที่ใช้เวลาการคั่วมาระยะเวลาหนึ่งแล้วเนี่ยก็จะให้ผลที่แตกต่างอันนี้สำหรับไอตัวก่อนหน้านี้นะ roasting date นะครับอยู่ที่วันที่17เดือนมีนาที่ผมถ่ายเนี่ยมันเป็นประมาณวันที่20-21 เมษาแล้วนะครับก็สำหรับตัวนี้เนี่ยไอตัว jackfruit ตรงนี้เนาะนี่วันที่8เดือน4เท่านั้นเองนะครับก็คือวันที่8เมษามันก็ห่างประมาณจากตรงที่ผมถ่ายเนี่ยประมาณ2 week แต่ตอนนี้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วเห็นผลจริงๆว่ามันให้ผลตรงกันข้ามเลยทุกคนก็คือแทนที่ว่าสเปรย์น้ำไปแล้วจะทำให้ extraction ได้นานมากขึ้นใช่ป่ะแต่กลายเป็นว่าให้เวลาที่สั้นกว่าด้วยซ้ำไปอะไรก็แปลกดี เพื่อนๆสามารถใช้วิธีนี้ได้ก็คือการสเปรย์น้ำเข้าไปนะครับกับเมล็ดกาแฟเพื่อช่วยทำให้ไฟฟ้าสถิตลดลงเนื่องจากว่าน้ำเนี่ยมันเป็นตัวนำไฟฟ้านะครับก็ทำให้ชาร์จที่มันมีขั้วบวกขั้วลบเนี่ยมันสามารถวิ่งหากันได้โดยที่ตัวเมล็ดกาแฟเนี่ยมันไม่ต้องไปถูกติดกันกลายเป็นก้อนใหญ่ๆแล้วก็ขัดขวางการไหลของกาแฟนั่นเองนะครับเจ้าของงานวิจัยนะครับเขาก็อธิบายไว้ว่าเรื่องของการสเปรย์น้ำแล้วส่งผลต่อ อายุการใช้งานของเครื่องบดหรือเปล่า อันเนี้ยเขายังไม่สามารถตอบได้ แต่ว่าสิ่งที่เขาเห็นก็คือว่าเวลาที่เขาสเปรย์น้ำลงไปแล้วบดเนี่ยปรากฏว่าตัว humidity หรือความชื้นที่อยู่ในเครื่องบดเองนะครับคือมันหายไปอย่างรวดเร็วหลังจากการบดในระยะเวลาแบบไม่นานมาก การสเปรย์น้ำลงไปเนี่ยไม่น่าจะส่งผลต่อเครื่องบดว่าจะให้เกิดความเสียหายใดๆ เนื่องจากว่าเวลาที่เราสเปรย์น้ำลงไปเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์อีกเอฟเฟกต์หนึ่งก็คือเรื่องของการ cooling เฟืองบดของเรานะครับแทนที่มันจะเสียหายเกิดสนิมหรือเกิดอะไรก็ตามแต่ที่เกิดขึ้นในใบบดเนี่ยมันกลับกันอาจจะทำให้เฟืองบดของเราอายุยืนนานมากขึ้นก็ได้นะครับเนื่องจากว่าเอฟเฟกต์การ cooling ตรงนี้เอง James Hoffmann เนี่ยเขาก็โน้ตไว้นิดนึงว่าอันนี้เป็นเครื่องบดของนักวิจัย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้มารับผิดชอบนะว่าถ้าเครื่องบดของคุณพังอะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็เวลาทำก็ใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจเอาเองแล้วกันจะสเปรย์น้ำหรือไม่สเปรย์น้ำถ้าคิดถึงในเรื่องของการความเสียหายต่อเครื่องบดเนาะแต่ว่าถ้าส่วนตัวผมเองจากการที่ได้สเปรย์น้ำมาสักระยะหนึ่งรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีต่อชีวิตมากขึ้นนะก็รสชาติดีขึ้นด้วยนี่อีกอย่างก็คือเรื่องผงที่มันกระจุยกระจายตามเครื่องบดเนี่ยมันก็ลดลงนะมันก็ดีกว่าโอเคก็ประมาณนี้เรียกว่าเป็น EP ที่ค่อนข้างจะเนิร์ดค่อนข้างจะ geek นิดนึงนะครับเป็นวงเล็บไว้หน่อยว่า geek only สิ่งที่น่าสนใจสำหรับเรื่องนี้คือว่าในภาพใหญ่ของเรื่องของกาแฟเนี่ยจะเห็นว่ามันมีการพัฒนาการ develop ไปแบบเรียกว่าหลักเดือนแล้วกันสำหรับวิจัยระดับโลก หรือว่าการคืบหน้าของการพัฒนาในวงการกาแฟในระดับโลกอะไรเงี้ยนะแต่ว่าในไทยเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะเป็นการรับจากข้างนอกเข้ามา แล้วก็เอามา adapt ใช้ในการใช้งานในการชิมมากกว่า แต่ผมก็อยากจะเห็นจริงๆนะว่านักวิจัยของไทยเนี่ยเข้ามา develop อะไรพวกนี้โยนงานวิจัยดีๆ แบบนี้เข้ามาในสังคมไทยทำให้สังคมกาแฟของเราเนี่ยมัน develop ด้วยภายในประเทศของเราเองนะครับทำให้เราเป็นแบบเหมือน expert ในด้านทำกาแฟระดับโลกไปเลย มันก็เป็นเรื่องที่ดีระดับหนึ่ง แล้วก็จริงๆแล้วอินฟลูเอนเซอร์หรือว่ายูทูบเบอร์ในไทยเนี่ยที่เก่งๆ ก็มีเยอะ รวมถึงว่าสมาคมกาแฟพิเศษเนาะ รวมถึงร้านกาแฟที่อยู่ในไทยเนี่ยก็มีเยอะมาก ผมว่าเขาก็พร้อมจะเป็นปากเสียงให้กับงานวิจัยเหล่านั้นที่มันจะออกมา การชงกาแฟของเรามันสนุกสนานมากขึ้นเนาะ แล้วก็มีchallenge อะไรใหม่ๆ มีอะไรให้เราได้เรียนรู้มากขึ้นเรื่อยๆ นั่นเองนะครับสำหรับอาจารย์มหาลัยท่านไหนที่มีโอกาสได้ชมคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ ก็ฝากเป็นงานวิจัยจบโปรเจกต์ของนักศึกษาของท่านสักหนึ่งงานวิจัยแล้วกันนะครับเผื่อว่ามันจะเป็นความรู้กับภาพรวมของวงการกาแฟของประเทศไทยนั่นเองนะครับโอเค วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับบ๊ายบายครับ